รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกซี่เบบี้
เราจะทำยังไงกันดี ข้าจะฆ่าเด็กคนนี้ แต่ข้าทำใจไม่ได้
พี่เหลิม ผมว่าเราพักกันที่นี่ก่อนเนาะ
ฮะ แต่เราไม่ได้เตรียมตัวมาอยู่ป่า ไม่มีอะไรเลยนะ
และคนที่เกิดในราศีนี้ ก็คือทาน ราศีภุชงค์ ผู้ที่เกิดในราศีงูใหญ่ คุณนิชาคะ คุณเหลิม ทานหายไปไหนอะ
ไปไหนอะ
มันไปฉี่หรือเปล่า ไอ้ทาน
เฮ้ย เบาๆ เดี๋ยวมันก็ตามมาหรอก
ฉันว่าเรารีบไปตามหาทานดีกว่าค่ะ
ไปไหนอะ ไปไหนวะเนี่ย
ไปทางนู้นค่ะไปทางนู้นดีกว่า
หยุดนะ หยุดนะ
จะหนีไปไหน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
น่าจะเป็นผีพายป่าค่ะน้อยๆน่าจะดูดเลือดมนุษย์เป็นอาหาร
ดูจากการแต่งตัว มนุษย์คนนี้ไม่น่าใช่คนแถวนี้นะ หลงป่ามาหรือเปล่าอะ
ช่างเถอะไปทำธุระของเราต่อดีกว่าค่ะ
ท่าน ไง ท่าน มึงนอนตรงนี้ได้ไงเนี่ยมึงละเมอหรือเปล่าเนี่ย
ผม ตามเสียงอะไรสักอย่างมาพี่
ผีพาย
เสียง
นี่ เราเข้ามาอยู่เขตผีพายแล้วเหรอเนี่ย
ผีเผลออะไรกันคุณกลางวันแสกๆอย่างเงี้ย
เผ่าผีพายเป็นเผ่าต้องคำสาป มันจะกินเลือดมนุษย์เป็นอาหาร
แล้ว เราต้องทำไงอะ
โอ้ยไม่น่าเลยทำงานอยู่ในออฟฟิศอยู่ดีๆกูไม่น่าหาเรื่องออกมาเลย
โอ้ย
นายครับ นี่มันวนเข้าไปในป่าลึกแล้วนะครับ ถ้าเราดันทุลังเข้าไปอ่ะยิ่งจะหลงป่านะครับนาย
โถ่เอ้ย มันเรื่องง่ายๆแค่นี้เองอ่ะพวกมึงทำกันไม่ได้เหรอวะ
นาย ไปไปไป
ใกล้จะถึงแล้วนายน้อย
พี่กัญญา ผู้ชายคนเมื่อกี้ พี่ว่าแปลกๆไหม
ไม่ยักสังเกตนะทำไมหรอ
จิตฉันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างอะ ทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดี
ไว้จบงานของเราเราค่อยไปสืบกัน
ว่าแต่ ลูกแก้วมณีนาคาที่พี่ว่าเนี่ย มันใช้ได้จริงๆเหรอ
ได้สิแต่ มีข้อแม้นะ
อะไรอะ
ลูกแก้วเนี่ยมันดื้อ เดี๋ยวนายน้อยเจอก็น่าจะรู้เอง
นายครับ ผมว่า เราหยุดพักตรงนี้กันก่อนดีไหมครับ
ผมขอตัวไปทำธุระก่อนครับนายปวดฉี่มากเลยครับ
ไป
ขอบคุณครับนาย
ทำไมพวกมันไปนานจังวะ เฮ้ย มึงไปตามมันดิ
ได้ครับนาย
รีบมานะเว้ย
นายครับ ไอ้สองคนมันตายแล้วครับนาย
มึงว่าไงนะ มันจะเป็นไปได้ไงวะ ผีพาย
แล้ว เราจะทำไงกันดีครับนาย
มันก็แค่ผีพายนั่นแหละ เดี๋ยวกูจัดการเอง แสไม่เข้าเรื่อง
พวกเจ้าเข้ามาในอาณาเขตของข้าเอง ช่วยไม่ได้
พูดแบบนี้ ก็อย่าอยู่เลย
คิดไว้ไม่ผิดจริงๆ ลูกแก้วต้องซ่อนอยู่ที่นี่
จะรออะไรล่ะ รีบไปเอาแล้วรีบกลับกันเถอะ อะไรกัน เป็นไปได้ไงอะ
จากที่ได้ยินมา ผู้บังคับลูกแก้วได้ต้องมีความดีและความชั่ว พวกเราก็มีส่วนนี้อยู่นะ
แบบนี้คงลำบากเลย
มันต้องมีวิธีสิ
นี่เราก็เดินกันมาไกลมากแล้วนะ เอาไงต่อทาน
ก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ ฉันได้สำรวจรอบๆดูแล้ว ข้างหน้าเนี่ยจะมีลำธาร ถ้าเราเดินตามลำธารไปเนี่ย เราจะเจอหมู่บ้าน และเพื่อความปลอดภัย เราต้องหลบที่หมู่บ้านก่อน
เออเอาไงก็เอา นิชา พี่ลางานวันหนึ่งนะ
ลาอะไรล่ะพี่ก็อยู่กันครบเนี่ย
แล้วก็พี่โกว่าถ้าเกิดไม่ลา เงินเดือนจะได้ไม่ครบ
ก่อนห่วงเรื่องเงินเดือนอะห่วงเรื่องเอาชีวิตรอดเอาจากที่นี่ไปให้ได้ก่อนไหม ได้เงินเดือนไปไปใช้ยังไง
ทุกคน ดูนั่นสิ
ไอ้ทาน นี่มันผีหรือคนว่ามานอนในป่าอย่างเงี้ย
ทาน ป่านี้อันตรายมากนะ
พี่เหลิม ผมว่าเราต้องช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้ก่อนนะพี่ ถ้างั้นเอางี้ เราต้องแยกทางกัน เดี๋ยวผมจะล่อพวกมันไปอีกทางส่วนพี่พานิชาออกจากป่าไปก่อน
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ จะได้ไม่เป็นจุดสนใจด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันไปกับทาน หมู่บ้านน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละ
ผมฝากด้วยนะพี่
ระวังตัวให้ดีนะแล้วเจอกัน
ไม่ต้องห่วงพี่
ไปนู้นดีกว่า
นี่ ไป หนึ่งสอง ไป ทำไมหมู่บ้านเงียบแบบนี้เนี่ย คนหายไปไหนหมด
นั่นสิ
ระวังตัวด้วยนะเนตร
ฟื้นแล้ว
พวกคุณทิ้งฉันไว้ตรงนี้ แล้วรีบหนีไปซะ อย่ารอให้ถึงค่ำ หมู่บ้านนี้เป็นอันตรายกับพวกคุณ รีบไปซะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน
เกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านนี้
คำสาป หมู่บ้านนี้โดนคำสาป
พวกคุณช่วยอะไรไม่ได้หรอก หมู่บ้านนี้โดนคำสาปมานาน พวกเราต้องชดใช้กรรม
เนตรทำอะไรอ่ะ
พวกเราโดนคำสาป เพราะว่าผิดคำพูด ว่าทุกๆ15 ค่ำต้องทำเครื่องไหว้บูชาพ่อปู่ แต่มีชาวบ้านบางคนไม่เชื่อเรื่องพ่อปู่ วันนั้นพวกเราเลยไม่ได้ทำเครื่องไหว้พ่อปู่ พวกเราจึงโดนพ่อปู่ลงโทษ ให้พวกเรากลายเป็นผีดิบ
แล้วผมจะช่วยพวกคุณยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีสิ่งหนึ่งที่จะล้างคำสาปได้
อะไรเหรอเนตร
นินมณีนาคา
แล้ว เราจะหานินมณีนาคานี้ได้จากที่ไหน ยืนคิดอะไรคนเดียวเนี่ย
ถ้าเรามีนินมณีนาคา นายก็จะหายจากอาการที่นายเป็น นายก็จะหายเป็นปกติ เพราะมันจะช่วยล้างทุกคำสาป แต่สิ่งนั้นผู้ที่ครอบครองและใช้มันได้ มีแต่สิริจันทรา พวกสีดำ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปหาพวกเขาสิ
มันไม่ได้ ถ้าไปก็มีแต่ตายกับตาย นายก็รู้ว่านายไม่ใช่คนปกติ พวกมันฆ่านายทิ้งแน่
ทำไมนะ ทานเกิดมา ทำไมทานถึงกำหนดชีวิตตัวเองไม่ได้เนี่ย
มันต้องมีสักทางสิ
โอ้ย เอาไงเดี๋ยวพี่ พี่ก็ไม่รู้
น้องเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
หาตัวลำบากจริงๆเลยนะมึง ฮะ ทีนี้ก็หมดธุระของกูแล้ว สู่สุคติ อะไรวะ แหม มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะ นี่ไง ไอ้เลือดผสมที่บอกอ่ะ จัดการมาเลยสิ
ทำไมนิมณีนาคาถึงพุ่งไปหาเจ้าคนนั้น แล้วทำไมเขาถึงสามารถควบคุมมันได้
นี่เน่ นายสั่งไม่ให้ยุ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วนี่คืออะไร
อย่างน้อย ฉันก็ไม่ทำเรื่องชั่วๆแบบแก
นี่ จะบอกอะไรให้นะ เผื่อว่าไม่รู้ ธุรกิจทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นของนายใหญ่ทั้งหมด
ไม่จริง คุณอาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
นี่ ถ้าไม่อยากมีปัญหากับเผ่าเรา ก็กลับไปซะ
ได้ ครั้งนี้เนี่ย ถือว่ามึงรอดไปนะ แต่ครั้งหน้า มึงเจอกูแน่ เฮ้ย ไปเว้ย
ใช่จริงๆด้วยอ่ะ นี่มันนินมณีนาคา หรือว่าเพราะ นายตกอยู่ในอันตราย นินมณีนาคาก็เลยช่วยนายไว้นายถึงรอดอ่ะ
แล้ว นินมณีนาคาเนี้ย มันสามารถทำอะไรได้อะ
อยู่กับเจ้า เจ้าก็ใช้มันไม่ได้หรอก เพราะคนที่ใช้มันได้ คือเผ่าสีดำเท่านั้น
งั้นอยู่กับผมก็คงไม่มีความหมาย เดี๋ยว คุณต้องช่วยลบล้างคำสาปของหมู่บ้านนี้ก่อน
แล้วทำไมฉันต้องช่วย จริงๆแล้ว มันก็เป็นของฉันอยู่แล้ว แค่นายตกอยู่ในอันตรายสถานการณ์มันก็เลยบังคับ ก็ได้ ฉันจะช่วย แต่ถ้าครั้งหน้าฉันเจอนายเมื่อไหร่ ฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่
สมแล้ว ที่เป็นผู้สืบทอดตระกูลสิริจันทรา
แล้ว เราจะออกจากที่นี่ไง
พวกท่านไม่ต้องห่วง ให้พวกท่านเดินไปตามทางนี้ ไม่ไกลก็จะออกจากป่า
ไอ้ธาน ไอ้ธานเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรพี่เกิดอะไรขึ้น
นิชาเกิดอุบัติเหตุ
ฉันบอกแล้วไง ว่าจะทำอะไรโดยที่ฉันไม่ได้สั่ง
พ่อแม่เราเป็นใคร เราจะได้แก้ข้อกล่าวหาได้
อยู่ในน้ำในเมืองบาดาล
ฮักที่อยู่สุดฟ้า ฮักที่มาจากดิน ฮักที่อายทวิน บ่สิ้นซึ่งการเวลา หยดน้ำตาให้ฟ้ากับแทนให้สายแน่นเชื่อมเฮาถึงกัน จะเกี่หมื่นวันพันปีไม่มี มาลาย ฟ้ายังเคียงคู่ดาว หักเข้าบ่ลายลืมลา ห่วงพลัง มนตรา นาคานั้นเป็นพยาน พบโหมกัน นั่นเพียงแค่กายแต่หัวใจฝากไปคำหนึ่ง ถึงเวลาให้คืนย้อนมา อีกหน บนสายแน่นอย่างแทนหัวใจให้ฮักเฮาเฮียงห่วมคนิ่ง เจ้าคือธงทุกสิ่ง อย่าทิ้งด้วยกัน จากลา เสียงเรียกหาว่ารอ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 วันที่หันกลับคืน ทกคำคืนจะเกี่หมื่นแสนก็ รอ รอเจ้าผู้เดียวเดินนาง ฮักที่มีท่วมทน ฮักของคนที่รอ ฮักที่โลกจะขอ วอนพ่อ